ไหนอะ
ฝั่งหิน
อ๋อ
ตามดาวโตโตมันสองหลังไอ้นู้นแดนโดมรู้จักไหมแดนโดม
ค่ะมันเต็ม
ฮะ
มันเต็ม มันเต็มแล้ว
ตายหมดแล้ว
จ้ะ
เอาตามหลาไปนั่งก่อนเลยครับเอาถ่ายรูปได้
ถ้ำเทวดานะคะ
เฮ้ยจะสวยมากเลย
หนูคิดค่าวิทย์กันน่ะ
ช่วยทำหากินนะ
เออคิดค่าวิทย์ตอนนี้เงินไม่ถึงพันแล้วน่ะ
ถ่ายรูปไปหนุ่มหน่อยดิ
คนเรือคนเรือ
วิดีโอ
ไปขึ้นเรือกับเพื่อนอีกแล้วครับ ที่ตราด
ฮะ
ตราดครับ
ไม่มีอะไรอ่ะ ครับเนี่ยคนแรกโอ้โห
ลุงสอนหาหน่อยดิ ลุงสอนมันหาแม่หน่อย
เฮ้ยลุงจะหาคนที่สี่ยังไม่ได้เลย
แบ่งให้เขาบ้างจ้ะ
ลุงหาคนที่สี่ยังไม่ได้
ปลาอะไรนะ นี่เห็นไหมพี่อยู่เขาเรียกปลากระทง ปลากระทงที่ปากแหลมแหลมอ่ะ
เป็นอุทยานแต่ว่ามันปั๊มไม่ได้เว้ย
ไปทุกคนเราไปเล่นน้ำกันดีกว่าไปแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปแล้ว
ไปมา
ลุงจะถ่ายรูป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และติดตามพวกเรานะครับ ส่วนใครอยากมาเที่ยวกับเรา ก็ inbox มาหาเราเลยนะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเอง บ๊ายบาย